มีอะไรขัดข้องเหรอคะ
ก็ไม่เชิงขัดข้องหรอกครับ แต่ผมแค่สงสัยว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับเด็กนักเรียนโรงเรียนนี้ ทำไมถึงร้องเป็นแต่เพลงปลุกใจ
แผ่นดินทองของเราลุ่งเรืองยิ่งใหญ่ แผ่นดินไทยของเราสมบูรณ์มานาน อธิปไตยช่วยให้ชาวไทยเบิกบาน สุขสันต์แสนสรานลมเย็นในบ้านของเรา
เริ่มจากแผ่นดินทองของเราอยุธยาเมืองเก่าศึกบางระจันตามด้วยหนักแผ่นดินต่อด้วยตื่นเถิดชาวไทยรักเมืองไทยเราสู้บ้านเกิดเมืองนอน แล้วก็กลับมาที่ศึกบางระจันอีกครั้ง
ที่เด็กๆร้องได้แต่เพลงพวกนี้เนี่ยเพราะหอกระจายเสียงของเทศบาลแล้วก็โรงเรียนเนี่ยเปิดให้ฟังซ้ำๆค่ะราวกับว่ามีเทปอยู่ชุดเดียว
ก็เลยร้องเพลงอื่นกันไม่เป็น
ใครบอกล่ะคะจริงๆเด็กพวกนี้เนี่ยชอบร้องเพลงลูกทุ่งค่ะร้องเก่งด้วยนะคะแต่ว่าไม่กล้าร้อง
ทำไมล่ะครับ
ก็ วิชาขับร้องที่โรงเรียนนี้เนี่ยถ้าใครร้องเพลงปลุกใจนะคะจะได้คะแนนเต็มแต่ถ้าใครร้องเพลงอื่นเนี่ยก็จะได้คะแนนแค่นิดเดียว
อรวรรณร้องเสร็จแล้วทีนี้ยังเหลือใครที่ยังไม่ได้ออกไปร้องเพลงให้เพื่อนๆฟังอีกนะ
วิสุทธ์ครับ วิสุทธ์คนเดียวเลย
วิสูตร พร้อมจะออกไปร้องโชว์เสียงอันไพเราะให้เพื่อนๆฟังหรือยังครับ
ครูคิดว่าผมร้องเพลงได้หรือเปล่าครับ
ได้สิ ครูมั่นใจในตัวเธอ
เพลงอะไรก็ได้ใช่ไหมครับ
เพลงอะไรก็ได้ครับ ทุกคนปรบมือให้วิสูตรนะครับ
ประเทศไทยรวมและเนื้อชาติชาติไทย เป็นประชารัฐ พระไทยของไทยทุกส่วน อยู่ดำรงคงไว้ได้ทั้งมวล ด้วยไทยล้วนหมายรักสมัคร คีไทยนี่รักสงบ
นักเรียนทั้งห้องนี่ยืนตรงแทบไม่ทันเลยครับ